อุ้ย นั่นใครโอ้ นั่นมัน คนดูเนี่ยนะเฮ้ยสวัสดีครับทุกคนโอ้เข้ามาดูแล้วเหรอโอ้ขอบคุณครับโอ้วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับท่านผู้เจริญไม่ได้เจอกันนานเลยก็วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมช่อง pugreen channel และผมภูคนเดิมนะครับนะเออตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าของช่องที่มีชื่อว่าคุณ Rodamrix กับซีรีส์ Among Us Animation Alternate Part ที่ห้านะครับนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วจาก part ที่แล้วบอกเลยว่าโอ้โห ก่อนนะ พี่แดงกับใครสีอะไรไม่รู้จำไม่ได้ จับมือกันนะครับนะจับมือกันพร้อมกับมีดที่อยู่ข้างหลังตัวนะครับนะเหลี่ยมได้ทุกต่อเหลี่ยมได้ตลอดนะครับนะซึ่งไม่รู้ว่าพี่แดงจะโดนเหลี่ยมกลับเมื่อไหร่แต่ว่าที่แน่ๆประเด็นหลักคือของตอนที่แล้วคือพี่เหลืองเราโดนซวกเรียบร้อยแล้วจะเรียกว่าซวกก็ไม่ได้เรียกว่าจับลง บ่อออนเซ็นนะครับออนเซ็นร้อนระอุนะอืมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นไงต่อนะก็ไปรับชม reaction กันเลยครับไป โอ้นี่มันคือ ตอนจากตอนไหนอะ part อะไรนะ part สอง part สามมั้งอืมที่แบบว่า ยานระเบิดอะและไอ้เจ้าพวกฆาตกรที่เหลือมันก็แอบ หนีหลบเข้ามาในตู้เย็นนะซึ่งก็งงอยู่ว่าตู้เย็นมันสามารถกันแรงระเบิดได้ด้วยเหรอ นะเออ โอ้นี่ไง <laughs> คือ อยู่ในตู้เย็นนะแต่อาหารไม่มีอ่ะสงสัยกินหมดแล้ว นะเออเพราะฉะนั้นคงอดตายแน่พวกเอง เองอดตายแน่ นะ เจ้าพวกติดเชื้อทั้งหลาย เอาออกไปแล้ว แล้วจะลอยกลับมายังไงถามหน่อยเออหรือกลอยกลับมาแล้ว อืมยานอยู่ไหนอ่ะโอ้นี่ไง พวกผีที่เหลือ อันนี้คือพวกฆาตกรเหมือนกันหรือคนบริสุทธิ์วะ อืมโอ้ใช่คนบริสุทธิ์ หรือเปล่า อืม คือต่างคนก็ต่างแบบนี้นะเออเอาตัวรอดถ้าเกิดเองไม่ฆ่าคงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วเออ ถึงฆ่าไปเองก็กด report เอออะไรนะ คือเอาจริงนะฆาตกรจะฆ่าทำไมอะทุกคนนะผมไม่เข้าใจในกฎเกณฑ์ของ เออจักรวาลเรื่อง Among Us ในนี้เท่าไหร่นะเออไอ้จริงฆาตกรไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้ไหมเออเหมือนพี่แดงเงี้ย ไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้ก็ก็อยู่รอดอ่ะเออ แต่ไม่รู้จะฆ่าทำไม เหมือนแบบว่าตอนติดเชื้อแล้ว ความนึกคิดจะเปลี่ยนไปแบบว่าอยากจะฆ่าตลอดเวลาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออ อืม คือง่ายๆคือ อากาศหมดก่อนแน่กว่าจะไปถึงอ่ะ อยู่ในอวกาศงี้ ตายอย่างเดียวครับอย่างนี้ และทุกคนรู้ไหมคือเวลาอยู่ในอวกาศเนี้ย เราไม่สามารถขยับไปทางไหนได้ทุกคนถึงจะคุณจะตีขาแค่ไหนหรือคุณจะกวักมือแค่ไหนก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคือคุณต้องหาวัตถุในการถีบอย่างเดียว อืมจับมือกันเหรอ คือน่าจะคือจริงๆน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ถ้าเกิดไม่ฆ่า พวกเนี้ย คือจริงๆถ้าเกิดนั่นแหละ แต่คือนี่ก็ยังคิดถึงไอติมอยู่ในไอชมพูเนี่ย เฮ้ยนี่ไง มาพอดี โอ้ไอ้ม่วงนี่ก็นะ โชคดีอยู่ เอ้ยนี่ไงไอ้ที่มันหักไปอ่ะที่พี่แดงทำหัก นั่นแหละนั่นแหละเออแล้ววิ่งไปเชียร์ทำไมเนี่ยเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะ ถือว่ามันฉลาดนะทุกคนนะ ใช้พลังถีบตัวออกไป ผมจะไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมเพลงนี้ไม่ติดอยู่แล้วแหละส่วนใหญ่ผม reaction ของช่อง Rodamrix เนี่ยไม่ค่อยติดลิขสิทธิ์อยู่แล้ว เออ โอ้โหเนี่ยค่อยๆนี่ เฮ้ยเดี๋ยววิญญาณสามารถซ่อมยานได้เหรอ แย่แล้วพวกมันจะมาแล้วโอ้โห อืมเฮ้ย ลิ้นไม่ถึงลิ้นสั้นเกินเอาจริงลิ้นแค่นี้มันก็ยาวแล้วล่ะ อืม เออจริงถ้าเกิดมันขึ้นยานไม่ได้เออแปลว่าพวกนี้ก็พยายามหาทางช่วยนะพวกขนาดตายไปแล้วยังช่วยได้นะเออก็ก็ถือว่าดีนะเออวิญญาณที่มีประโยชน์นะทุกคน อย่างน้อย ก็ยังคอยช่วย โอ้ให้มันนึกว่าเป็นไอติมอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยเอาว่ะฟ้าฉลาดว่ะ พี่ฟ้าฉลาดพี่ฟ้าฉลาดนะทุกคนนะเออ มันไม่ใช่ไอติมโว้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยนั่นแหละมันคือไอติมเพื่อนเพราะฉะนั้นเองเรียนไปเถอะ <laughs> เออเดี๋ยวมันเกาะไม่ได้ไง หมดเวลาแกละ เฮ้ย โยนนี่ไปเหรอ เฮ้ย โอ้คือถ้าเกิดแตะได้คือสามารถใช้นี้ได้ไหม อะไรนะก้อนหิน โอ้นี่ ตาย แล้วมันก็มาได้แล้วไง อื อืม อืม คือจะให้ชมพูเป็นคนซ่อมว่างั้น เออ เองลืมไปเปล่าว่าชมพูอยู่ข้างล่าง เฮ้ย <laughs> มันจะไม่ช่วยว่าเองช่วยไม่ได้ละ แต่ว่ายานเนี่ยขับได้อีกเหรอ อ่ะทุกคนมันพังอะไรแล้วอ่ะ ผมว่าขับไม่ได้มั้ง หนีลุมด่ามัน อืม นี่เองพยายามทำอะไรอยู่เนี่ย อืม ประมาณว่าไอ้พวกวิญญาณก็แบบว่าถึงแกจะทำอะไรก็ตามฉันก็จะพยายามขัดขวางแกอยู่ดีประมาณนั้นเออ ถ้าที่เข้าใจนะ อืมฉันชนะแล้วไม่ต้องพูดมาก อ้าวนี่ไง สุดยอดพี่เขียว ขัดขวาง ขัดขวางไม่ให้ไปถึง เอาว่ะสุดยอด นั่นแหละ เองจะโดนหลอกหลอนตลอด แต่ถ้าเกิดฉันร่วมมือกับแกเป็นเกิดอะไรขึ้น อืมวะเดี๋ยวบอกแล้ววิญญาณจะช่วยเหลือไม่ใช่ละ ผมว่าน่าวิญญาณจะหลอก หรือเปล่าวะ เฮ้ยไอเขียวนี่เป็นวิญญาณของฆาตกรไหมอันนี้จำไม่ได้ว่ะ น่าจะไม่ใช่วิญญาณฆาตกรนะแต่ทำไมทำไมถึง คิดจะร่วมมือกับพี่ม่วงอ่ะ อืม อ้าวตกลงด้วย คือต้องไปหาไอ้ปุ่มแดงไม่ใช่ปุ่มของพี่แดงอ่ะเออ อ้าวไปช่วยเหลือซะ ก็ทำไมวิญญาณไปร่วมมือกับฆาตกรที่ฆ่าเองวะ เฮ้ย เองแน่ใจนะ เองแน่ใจที่เขาตกลงนะ อืม คือไม่ต้องเครียด โอ้เป็นแผนอีกทีนึง โอ้เหลี่ยมจัดเลยเนาะ เหลี่ยมสุดๆนะครับนะแต่ไม่รู้ว่าฆาตกรจะเหลี่ยมกลับหรือเปล่า พอคิดแล้วแหละเพราะว่ายังไงวิญญาณก็คือถูกพวกนี้ฆ่าไม่ยอมร่วมมือง่ายๆหรอกเออพี่ชมพู โดนรับจบโดนรับงานเลย อืมไปซ่อมได้เออไม่ได้หรอก อ้าวซ่อมไม่เป็นอ่ะ หิวข้าว อืม คือที่ร้านนั้นมีพิซซ่า อยากรู้ว่าพวกฆาตกรพวกนี้เขาก็กินอาหารคนปกติเปล่าวะแล้วจะฆ่าทำไมวะไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกติดเชื้อเนี่ยนะ โอ้แล้วแม่งซ่อมแป๊บเดียวเสร็จ แม่งยังพังยาทั่วทั้งยาเลยยังซ่อมได้เออ โอ้แล้วก็ไปแล้วไงแย่แล้วทุกคนนะ ตัวหลักเรา พี่แดงเรานะเออ ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งเป็นห่วงพี่แดงคนเดียวเป็นห่วงคนบริสุทธิ์ด้วยที่เหลือด้วยนะเออ พี่เหลืองก็จบไปแล้วเออใช่ลืมบอกไปเรื่องลืมพูดไปเลยเรื่องของน้องเหลืองเนาะน้องเหลืองใน part ที่แล้วเนาะ ที่แบบ มีสิทธิ์ที่จะเป็น ผู้ติดเชื้อรายต่อไปกับ เจ้าสีขาวนะ สีขาวไม่รู้ว่าก็ที่ที่พูดพูดไปแล้วว่าไม่รู้มันมีเอี่ยวอะไรกับพวกฆาตกรหรือเปล่า หรือจะเป็น หรืออาจจะเห็น อาจจะแค่เห็นเหตุการณ์เฉยๆก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างครับโอเควันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะทุกคนนะเออก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และไลค์แชร์กันด้วยก็วันนี้เจอกันคลิปหน้าครับไปละบาย